สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพรวหยิบเอาไอเดียดีไซน์สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ภายในบ้านมาฝากกันค่ะ อาจจะไม่ได้ล้ำหน้าแบบเวอร์ๆนะคะ เพราะพวกนั้นเนี่ยยังไม่ใช่ของจริงค่ะ แต่สำหรับ 2 ชิ้นนี้นะคะที่นำมาฝากกันเป็นของจริงที่มีวางจำหน่ายในต่างประเทศแล้วค่ะ และก็มาพร้อมกับคอนเซปต์แบบ smart ๆนะคะที่กำลังฮิตกันอยู่ในตอนนี้ด้วยค่ะ ชิ้นแรกเป็นอุปกรณ์ประเภทเทอร์โมสแตทชื่อ Nest ที่ใช้คอยสอดส่องอุณหภูมิภายในบ้าน เพื่อควบคุมบรรดาระบบฮีเตอร์ ระบบระบายอากาศ และระบบปรับอากาศอีกทีนึงค่ะ Nest ถือเป็นอุปกรณ์ที่แฝงความฉลาดในตัวมันเอง และก็ช่วยทำให้ผู้ใช้ประหยัดค่าไฟฟ้าได้มากขึ้น ภายใต้ดีไซน์ที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ การควบคุมอุณหภูมินั้นนะคะ สามารถปรับได้โดยใช้วงล้อหมุน โดยจะมีตัวเลขแสดงบนหน้าจอดิจิตอลแต่ความสามารถเด่นๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่มันเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้ ทำให้เราสามารถใช้ iPhone สั่งงาน หรือจะเปิดเว็บแล้วปรับอุณหภูมิภายในบ้านระหว่างที่เรากำลังเตรียมกลับบ้านจากที่ทำงาน ก็ทำได้เช่นกันค่ะ และที่ถือเป็นความอัจฉริยะที่สุดของ Nest นะคะ ก็คือความสามารถในการเรียนรู้ลักษณะการใช้งานของแต่ละบ้านค่ะ พร้อมตั้งอุณหภูมิให้แบบอัตโนมัติ ดังนั้นทุกครั้งที่เราปรับแต่งค่าอะไรไปก็ตามเนี่ย มันก็จะคอยจดจำและนำมาวิเคราะห์ ซึ่งพอใช้ไปสักพักทุกอย่างก็จะลงตัวค่ะ มันฉลาดถึงขั้นว่าเวลาเราเปลี่ยนอุณหภูมิ ก็จะบอกเวลาให้เราเลยค่ะว่าอีกกี่นาทีจะได้อุณหภูมิที่เราต้องการ นอกจากนี้ยังเก็บประวัติการใช้งานเอาไว้ให้ เห็นหมดเลยค่ะว่าเปิดแอร์กันช่วงไหนบ้าง นานเท่าไหร่ แถมด้วยระบบประหยัดไฟที่มันจะสั่งปิดการปรับอากาศให้เองก่อนเวลาปกติ ที่เราจะปิดแอร์โดยเปิดเฉพาะพัดลม ซึ่งก็ยังคงทำให้ห้องเย็นแต่ประหยัดไฟขึ้นไปอีกค่ะ ถ้าใครนะคะมีชีวิตประจำวันที่ค่อนข้างจะตายตัวเนี่ยโอ้โหสบายเลยค่ะ แบบว่าตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนะคะ กลับมานั่งเล่นในห้องนั่งเล่น แล้วก็นอนประมาณสัก5 ทุ่มเที่ยงคืนแบบนี้ เจ้าตัว Nest นี่แหละค่ะจะปรับอุณหภูมิให้เราแบบอัตโนมัติ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปกดรีโมทอะไรเลย ความเหมือนอย่างหนึ่งนะคะของ Nest กับ iPod นั่นก็คือหลายคนเนี่ยใช้เป็นประจำทุกวันค่ะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะคะนั่นคือเจ้า Goji เป็นตัวล็อกประตูอัจฉริยะที่เราจะพูดถึงเป็นชิ้นต่อไปนั่นเองค่ะ เจ้าโกจินี่ดีไซน์ออกมาหน้าตาคล้ายๆ Nest ค่ะ เขาว่ากันว่าเป็นตัวล็อกประตูที่ฉลาดที่สุดในโลก ซึ่งหากไล่ดูคุณสมบัติของมันแล้วนะคะ อาจจะปฏิเสธได้ยากเหมือนกัน เริ่มตั้งแต่การเปิดประตูที่สามารถใช้กุญแจก็ได้ หรือจะใช้สมาร์ทโฟนก็ได้ แค่แตะเฉยๆประตูก็เปิดได้แล้วค่ะ ส่วนตัวประตูนั้นนะคะ ก็จะถูกล็อกเองโดยอัตโนมัติเมื่อเราปิดมันค่ะและเชื่อไหมคะว่าเราสามารถทำกุญแจเปิดประตูให้กับแขกของเราได้ด้วยแบบไม่จำกัด ซึ่งสามารถตั้งได้ค่ะว่าจะให้กุญแจในรูปของแอปนั้นเนี่ยใช้งานได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง พอหมดเวลาก็จะเปิดประตูไม่ได้อีกต่อไปค่ะ เวลามีงานเลี้ยงที่บ้านเลยค่ะนี่ก็น่าจะเหมาะมากๆเลยค่ะเวลาที่มีแขกมาเยอะแยะนะคะเราก็ไม่ต้องเดินไปเปิดประตูหลายรอบใช้เจ้าตัวกุญแจชั่วคราวได้เลยค่ะแจกคนที่มาที่บ้านไปนะคะหรือว่าเวลาต้องการให้ช่างเนี่ยมาซ่อมที่บ้านหรือว่าถ้าเกิดเราเนี่ยอยากให้คนนะคะไปเอาของที่บ้านให้แล้วก็แจกเจ้ากุญแจโกจิตัวนี้ไปนะคะรับรองว่าสบายใจอย่างแน่นอนค่ะ หรือถ้ามีใครลืมเปิดประตูทิ้งเอาไว้นะคะก็จะมีการแจ้งเตือนมาที่สมาร์ทโฟนของเราค่ะซึ่งก็รวมไปถึงรายละเอียดต่างๆในการเปิดปิดประตูในแต่ละวันด้วยเรียกว่ามีการเก็บสถิติให้ครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้โกจิยังสามารถส่งภาพของคนที่อยู่หน้าบ้านมาทางสมาร์ทโฟนของเราได้อีกด้วยค่ะการติดตั้งก็ทำได้เองค่ะและครอบเข้ากับตัวล็อกปกติส่วนใหญ่ได้เลยด้วย โกจิทำงานผ่าน Wi-Fi ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกอย่างเนี่ยจะเป็นการทำงานแบบไร้สายหมดเลยค่ะ และที่ชอบที่สุดนะคะก็จะเป็นข้อความบนตัวล็อกค่ะ จะมีข้อความมาทักทายเรานะคะ แล้วก็มี bye bye เวลาเราออกจากบ้านด้วย แหมเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าตอนนี้น่าเสียดายค่ะ เวลาของแพรหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าครั้งหน้าเนี่ยแพรมีเรื่องอะไรมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันบ้างค่ะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณสถานที่สวยอย่าง Modern Farm ศรีนครินทร์ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ